นางแดงเป็นหญิงชราที่มีอายุยืนที่สุดในหมู่บ้าน เมื่อสมัยสาวๆ นางแดงเป็นคนที่แข็งแรงและขยันขันแข็งมาก ตอนที่ยังไม่ออกเรือนก็ช่วยพ่อแม่ทำนา เลี้ยงควายและเลี้ยงน้อง เมื่อแต่งงานออกเรือนไปแล้ว ก็ช่วยสามีที่ชื่อว่าในผล ทำไร่ทำนา แถมยังเลี้ยงลูกด้วยตัวเองอีก และลูกของนางก็เป็นเด็กดีขยันขันแข็งกันทุกคน นาของนางแดงและตาผลอยู่ห่างออกไปจากหมู่บ้าน ทุกๆเช้า นางจะต้องตื่นมาหุงหาอาหาร ตระเตรียมอาหารเอาไว้ให้ลูกๆ ใส่บาตรพระ และเอาไว้กินด้วย จากนั้นก็ออกไปนาพร้อมกับสามี จากนั้นลูกๆถึงจะช่วยกันต้อนควายไปกินหญ้า และพาไปเลี้ยงที่ทุ่งนา นอกจากจะเป็นคนขยันขันแข็งแล้ว นางแดงยังเป็นคนที่ชอบไปทำบุญที่วัดอยู่เสมอ โดยจะไปทำบุญในทุกวันพระ เพื่อตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม นางเป็นคนใจดีมีเมตตา และชอบช่วยเหลือผู้อื่น ดังนั้นเวลาที่ใครพูดถึงนางแดง ก็มักจะพูดถึงแต่สิ่งดีๆที่นางทำทั้งนั้น นางแดงเป็นที่รักของลูกๆ เพราะนางมักจะมีเรื่องเล่าที่สนุกสนานตื่นเต้น มาเล่าให้ลูกของนางฟังอยู่เสมอ อย่างเช่นเรื่องที่ว่านางเคยออกไปทำนา แล้วก็เจอกับงูจงอางตัวใหญ่ นางต้องรีบวิ่งหนีไปหลบอยู่ในนา เพื่อให้คันนาบังร่างของนางเอาไว้ แล้วงูมันตัวใหญ่มากไหมแม่ ลูกชายของนางเอ่ยถามขึ้น
งูจงอางมันก็ต้องตัวใหญ่สิ และตัวยาวมาก ขนาดแม่ลงไปนอนหลบอยู่ในนา มันยังชูตัวสูงขึ้นมาหลายศอกเลยนะ
นางแดงเล่าอย่างออกรสออกชาติ ว่าวันนั้นนางไปถางหญ้าที่คันนา แล้วก็เจองูจงอางตัวยาว นางจึงรีบวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว แต่งูจงอางก็เลื้อยตามอย่างไม่ลดละ จนนางถึงขั้นต้องลงไปนอนหลบในนาที่มีต้นข้าวกำลังเจริญต้น เจ้างูจงอางตัวนั้นก็ยืดตัวขึ้นส่ายหัวไปมา เหมือนกำลังมองหานาง แล้วแม่รอดมาได้ยังไง
แม่ก็ต้องถอดเสื้อแขนยาวของแม่ออก แล้วก็เอาดินห่อให้มันมีน้ำหนัก จากนั้นก็ขว้างไปไกลๆ งูมันเห็นแบบนั้น มันก็รีบเลื้อยไปฉกเสื้ออุตลุด แม่เลยอาศัยจังหวะนั้น รีบวิ่งหนีกลับบ้านนะสิ
และก็เป็นโชคดีของนางแดง ที่หลังจากนั้น นางแดงก็ไม่ได้เจอกับงูร้ายตัวนั้นอีกเลย นอกจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับงูแล้ว นางแดงยังมีเรื่องเล่าให้ลูกๆได้ตื่นเต้นสนุกสนานกับเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่อง อย่างเช่นเรื่องที่ทำให้ลูกๆของนางสนใจใคร่รู้ที่สุด ก็คือเรื่องของจระเข้ ทุกครั้งเวลาที่นางแดงพาลูกๆไปทำบุญที่วัดใกล้บ้าน นางก็มักจะพาลูกไปที่ศาลาริมแม่น้ำที่มีปลาชุกชุม และเป็นเขตอภัยทาน ชาวบ้านมักจะนำข้าวสุกที่เหลือติดก้นขันก้นภาชนะ มาโปรยให้ทานกับปลาทั้งหลาย นางแดงจะชี้ให้ลูกๆดู ว่าปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่ในสายน้ำนั้นมีชื่ออะไรบ้าง ส่วนมากจะเป็นพวกปลาสวาย ปลาเทโพ ปลาซิว และปลาสร้อย นานๆครั้งก็จะมีปลาเสือที่มีลวดลายเหมือนเสือมาว่ายน้ำอวดโฉมให้ดูบ้าง
แต่มันก็มีปลาบางอย่างนะ ที่เราจะไม่ได้เห็นมันมาว่ายอยู่บนผิวน้ำแบบนี้
นางแดงเล่าให้ลูกฟัง ลูกๆก็สนใจสอบถามว่าปลาพวกนั้นมีปลาอะไรบ้าง
ก็มีพวกปลาหลดที่มักจะอาศัยอยู่ตามโคลนเลน ไม่มาว่ายอยู่บนผิวน้ำแบบนี้ เวลาที่จะหาปลาหลด เขาจะรอให้น้ำแห้ง จนเลนโคลนโผล่พ้นน้ำ แล้วเขาก็จะใช้ของงอๆโค้งๆ กวาดลงไปในโคลน พวกปลาหลดมันก็จะติดขอขึ้นมา อ้อ แล้วยังมีปลาลิ้นหมาอีกนะ
ชื่อปลาลิ้นหมา ทำให้ลูกๆของนางแดงตาโต สนใจอยากจะรู้เรื่องราวของพวกมันมากขึ้น เป็นต้นว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงและกินได้หรือไม่
ปลาลิ้นหมามันจะตัวแบนๆนะลูก ตาของมันเล็กๆอยู่ห่างกัน ปากมันเล็กนิดเดียว มีรูจมูกเป็นท่อๆ ตัวมันมีทั้งลายตรง แล้วก็ลายจุดแต้มด้วยนะลูก ถ้าจับมากินตอนหน้าหนาวก็จะอร่อยมาก หรือไม่ก็เอาไปทำปลาเค็มตากแห้งก็อร่อย
เรื่องราวลักษณะของปลาลิ้นหมาและที่อยู่ของมันที่ชอบอยู่ตามโคลนเลนก้นแม่น้ำว่าน่าสนใจแล้ว แต่ยังมีเรื่องที่ทำให้ลูกๆสนใจมากกว่านั้น คือเมื่อนางแดงเล่าถึงเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกต่อๆกันมา
เขาเชื่อกันว่า ถ้าตรงไหนมีปลาลิ้นหมาอยู่เยอะๆ หรือมันส่งเสียงร้อง แสดงว่าตรงนั้นมีจระเข้อาศัยอยู่
เมื่อนางแดงเล่ามาถึงตรงนี้ ลูกๆของนางก็พากันตาโต ร้องอุทานออกมาด้วยความรู้สึกเหลือเชื่อ
จริงเหรอแม่ และแถวนี้มันมีปลาลิ้นหมาบ้างไหม
ลูกชายอีกคนหนึ่งของนางเอ่ยถาม
คนเก่าคนแก่เขาก็บอกว่ามีนะลูก แถมยังมีเรื่องเล่ามากกว่านั้นอีกว่ามันมีโพรงถ้ำจากแม่น้ำนี้ลอดไปจนถึงใต้โบสถ์ด้วย เขาว่าจระเข้มันเข้าไปในโพรงนั้นแต่ไม่รู้ว่าโพรงนี้ไปสุดที่ตรงไหน
วันนั้นลูกๆของนางยังรบเร้าให้เล่าเรื่องของปลาลิ้นหมาและจระเข้ให้ฟังอีก นางแดงก็เล่าให้ลูกฟังตามที่เคยได้ยินมาจากคนเฒ่าคนแก่ ซึ่งนางเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าจุดสิ้นสุดของโพรงใต้โบสถ์นั้นมันไปสุดที่ตรงไหน และโพรงดังกล่าวที่ปากทางเข้ามีปลาลิ้นหมาส่งเสียงร้องอยู่นั้น จะมีจระเข้จริงๆหรือไม่ วันหนึ่ง นางแดงและลูกพี่ลูกน้องผู้ชายสองคน นั่นคือนายศิลป์และนายช่วย ได้ออกไปที่ท้องนาเพื่อช่วยกันถางหญ้าเผาหญ้าเพื่อจะได้เตรียมทำนารอบต่อไป หญ้าที่ถูกถางนั้นมีจำนวนมากเป็นกองขนาดใหญ่ ทั้งสามคนต่างช่วยกันจุดไฟเผาจนเกิดเปลวเพลิงแดงฉานไปทั่ว ไอความร้อนระอุไปไกล ขนาดนางแดงที่ยืนห่างจากกองไฟออกมาพอสมควร ยังรับรู้ได้ถึงความร้อนนั้น และตอนนั้นนั่นเอง จู่ๆก็มีอะไรบางอย่างวิ่งออกมาจากกองไฟนั้น มันพุ่งตัวเป็นแนวราบไปกับท้องนา ลูกพี่ลูกน้องของนางทั้งสองคนต่างพากันวิ่งไปดู เมื่อเจ้าสิ่งนั้นหยุดวิ่งแล้ว นางแดงเองก็ออกวิ่งตามไปด้วย เมื่อไปถึงสิ่งนั้น ถึงได้รู้ว่ามันคือจระเข้ตัวหนึ่งที่มีขนาดใหญ่พอสมควร นางแดงตกใจและตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก ในตอนนั้นเอง นางนึกถึงคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ ว่าโพรงดินใต้โบสถ์นั้น มีจระเข้อาศัยเข้าออกผ่านไปมา นางเพิ่งได้คำตอบเดี๋ยวนี้เอง ว่าทางออกของโพรงนั้นก็คือทุ่งนากว้างไกลสุดลูกหูลูกตาแห่งนี้นี่เอง ญาติทั้งสองของนางที่พอจะมีคาถาอาคมอยู่บ้าง ทั้งสองจึงสามารถทำให้จระเข้ตัวนั้นสงบนิ่งลงได้ แล้วก็ได้เอาเชือกไปมัดปากของมันเอาไว้ รวมถึงมัดขาของมันไว้อย่างแน่นหนาด้วย จากนั้นในสินก็วิ่งกลับเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อไปเรียกชายหนุ่มในหมู่บ้าน รวมถึงสามีของนางแดงให้มาช่วยกันหามจระเข้ตัวนั้นไปปล่อยในน้ำเพราะสังเกตดูแล้วว่ามันได้รับบาดเจ็บที่ขาข้างหนึ่ง ที่โดนไฟไหม้เกรียมไปทั่วทั้งขา แต่ส่วนอื่นของมันไม่โดนไฟลวก และคิดว่าการนำมันไปปล่อยในแม่น้ำนั้นน่าจะปลอดภัยมากกว่า ไม่นานนัก ชาวบ้านผู้ชายก็มาช่วยกันหามจระเข้ตัวนั้นลงไปปล่อยในแม่น้ำ เมื่อมันถูกตัดเชือกที่มัดขามัดปากออกแล้ว มันก็แหวกว่ายหายไปในน้ำทันที เรื่องนี้เป็นที่พูดถึงกันอยู่พักใหญ่ แต่ต่อมาไม่นานก็ถูกลืมไป แม้กระทั่งตัวนางแดงเองก็ลืมไปเช่นกัน เพราะมีงานการและมีลูกที่ต้องรับผิดชอบ เวลาผ่านไปนานหลายสิบปี จนกระทั่งนายศิลป์และนายช่วยได้ตายจากไป ตอนอายุ70กว่าๆแต่นางแดงก็ยังคงแข็งแรงและอยู่กับลูกหลานอย่างมีความสุข ต่อมาสามีของนางก็ได้ตายจากไป นางแดงก็ยังคงแข็งแรงไปวัดไปวาสม่ำเสมอ ใส่บาตรในทุกๆเช้าและทำวัดเช้าเย็นไม่เคยขาด จนเมื่อนางแดงมีอายุยืนยาวจนถึง90กว่าปี มีลูกหลานเหลนโหลนมากมาย ทุกคนมักจะมาเยี่ยมเยือนนางแดงอยู่เสมอ ลูกหลานที่อยู่บ้านเดียวกันก็ดูแลนางเป็นอย่างดี ทว่าจู่ๆวันหนึ่ง ขาข้างหนึ่งของนางก็มีอาการปวดแสบปวดร้อน และมีรอยแดงเข้มตั้งแต่หัวเข่าลงมา โดยที่นางแดงไม่ได้ไปโดนอะไรมาทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำร้อนไฟลวกหรือแม้แต่แมลงกัด ลูกหลานจึงพานางแดงไปที่โรงหมอเพื่อรักษา แต่ก็เหมือนจะไม่ดีขึ้น อาการปวดแสบปวดร้อนและรอยแดงไหม้นั้นยังคงอยู่ และยิ่งนานวัน รอยนั้นก็ยิ่งลามลงด้านล่างมากขึ้น จากใต้หัวเข่าก็ลามมาจนถึงกลางหน้าแข้งและเกือบจะถึงตาตุ่มแล้ว ลูกๆหลานๆต่างพากันสงสัย ว่าอะไรคือสาเหตุการเจ็บป่วยของนางแดง เพราะไม่ว่าจะพาไปหาหมอกี่ที่หรือแม้แต่จะลองเปลี่ยนหมอ ก็ยังไม่สามารถหาสาเหตุของอาการนี้ได้ และอาการเจ็บปวดของนางก็ไม่ดีขึ้นเลย นางแดงอาศัยว่าที่ตนเองชอบเป็นคนไปทำบุญและชอบนั่งวิปัสสนา เวลาที่รู้สึกปวดแสบปวดร้อนที่แผล ก็จะสวดมนต์เพื่อให้ตนเองสงบ ไม่ทุรนทุรายจากการเจ็บปวดจนน่าเวทนา วันเวลาผ่านไป อาการเจ็บป่วยของนางเข้าสู่ปีที่3และรอยแผลนั้นก็ลามมาจนถึงตะตุ่มแล้ว คืนนั้นนางก็นอนหลับไป แล้วฝันเห็นญาติผู้พี่ทั้งสองของนาง นั่นก็คือนายศิลป์และนายช่วย ทั้งสองเดินเข้ามาหานางด้วยสีหน้าเป็นห่วง แล้วชี้มือมาที่รอยแผลของนาง พร้อมกับบอกข้อความบางอย่าง ในฝันนั้น นางแดงพยักหน้ารับฟังอย่างสงบและยอมรับทุกอย่าง พอรุ่งเช้า นางก็ยังไปใส่บาตรตามปกติ โดยให้หลานๆเตรียมเก้าอี้เพื่อให้นั่งรอพระเหมือนเคย เมื่อใส่บาตรเสร็จ นางก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว และให้กับเจ้ากรรมนายเวร พอตกบ่าย อาการเจ็บปวดก็รุนแรงขึ้นจนนางเดินไม่ไหว นางแดงเดินไม่ได้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ลูกและหลานต่างก็เข้ามาปรนนิบัติดูแลด้วยความเป็นห่วงเป็นใย และนางก็ได้บอกกับลูกหลาน
เวลาของแม่ใกล้จะหมดลงแล้ว ถ้ารอยแผลนี่ลามมาถึงหลังเท้าเมื่อไหร่ แม่ก็จะไปแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วงกังวลเรื่องอาการเจ็บป่วยของแม่อีก
นางแดงพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง และไม่มีอาการหวาดหวั่นกับสิ่งที่จะเกิดหลังจากนี้ กลับเป็นฝ่ายลูกหลานเสียอีกที่เริ่มเสียใจ บางคนก็ร้องไห้กลัวกันไปล่วงหน้าแล้ว ว่านางแดงจะตายจากไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
ที่แม่ต้องมาทรมานเพราะรอยแผลนี้ แม่รู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร
จากนั้นนางก็เล่าเรื่องสมัยสาวๆที่นางกับญาติผู้พี่เคยไปเผาหญ้าในนา จนทำให้จระเข้ถูกไฟไหม้ที่ขาเป็นแผลใหญ่
แต่พี่ๆของแม่เขาตายไปก่อนตั้งแต่อายุ70 ปี เจ้ากรรมนายเวรเขาตามมาไม่ทัน เขาตามทันแต่แม่คนเดียว แม่ถึงได้ต้องมีรอยแผลที่ปวดแสบปวดร้อนเหมือนไฟไหม้แบบนี้ยังไงล่ะ นี่เป็นกรรมสุดท้ายแล้วที่แม่ต้องชดใช้ พอรอยไหม้นี่ลามไปถึงหลังเท้า ก็เท่ากับแม่ได้ใช้กรรมหมดแล้ว แม่ก็จะไปแล้วนะ
นางแดงบอกกับลูกหลานอย่างนั้น เหมือนให้ลูกหลานได้เตรียมตัวกันล่วงหน้า จะได้ไม่ร้องไห้เสียใจกันมากจนเกินไป แล้วไม่กี่วันหลังจากนั้น รอยแผลไหม้ก็ลามมาจนถึงหลังเท้าของนางแดง จากนั้นนางแดงก็จากไปอย่างสงบ ตามที่นางเคยบอกเอาไว้จริงๆ ทำให้ลูกๆหลานๆมั่นใจ ว่าเรื่องที่นางแดงพูดนั้นเป็นความจริง ไม่ได้พูดเพ้อตามประสาคนแก่แต่อย่างใด และนั่นก็ยิ่งเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจ ให้กับลูกหลานที่อยู่ข้างหลัง ได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตและเกรงกลัวต่อบาปมากขึ้น เพราะขนาดนางแดงที่เป็นคนใฝ่ธรรมะหมั่นทำบุญฟังเทศน์และนั่งวิปัสสนา แต่นางแดงก็ยังหนีกรรมที่ตนเองเคยก่อไว้ไม่ได้ ดังนั้น ทุกคนจึงต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะมีเรื่องของนางแดงเป็นบทเรียนสอนใจให้กับทุกๆคนนั่นเอง